สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้อ้นก็สิมา ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นฝากเงินมาให้อ้นจ่ายค่าห้องเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น ฝากมากะ อ่าเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อก็บ่หลายแต่ว่าสำหรับอ้นอ้นก็ดีใจ เพิ่นฝากมาให้เฮา ก็ผู้เพิ่นให้เฮาเพิ่นก็ภูมิใจเด้อจ้าพี่น้อง อ้นก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้อ้นเด้อเอ้ยเด้อ ที่เพิ่นอยู่อเมริกาพี่น้อง อ่าเพิ่นให้อ้นมาตลอดดอกผู้นี้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อ้นอยู่มหาไชพุ่น แต่ เพิ่นให้มาห้าสิบดอลเด้อจ้า ก็ขอบพระคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อเอื้อยเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น อ้นก็มาขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยัง กะสิมาตอบเมน เอฟ ซี แน่ที่ เอฟ ซี ถามเรื่องบ่าวแพนสาวนุกบ่ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่มื้อเช้านี้อ้นก็โทรไป โทรไปเล่นนำบ่าวแพนโทรไปหา เพิ่นเพิ่นก็ว่า อ่า เฮ็ดคลิปลงไปแล้วบ่มีคนเบิ่งเพิ่นว่าแนวนี้เฮ็ดคลิปลงไปแล้วบ่มีผู้เบิ่งเพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแล้วก็ เพราะว่าเพิ่นเติมบัตรนำ มื้อละ สิบพัน ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่สิบบาทเด้อพี่น้องเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่สิบบาทปานนี้เอาเติมมื้อละ สิบพัน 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 ลงคลิปบัดนี้มันก็ ผัดบ่มีคนเข้าไปเบิ่งเฮาผัดบ่มีเงินแบบนี้นะพี่น้องแบบบ่มีเงินลั่นลง สิไปซื้อบัตรแต่ละมื้อแต่ละมื้อลงคลิปเพราะว่าลงไปก็บ่มีคนเบิ่งแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอยู่คลิปหั้นแต่ว่านานๆพี่น้องดนๆสิเอาลงให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งว่าซั่นซะ ก็สิต้องอันนั้นแน่ดนๆแน่เพราะว่าสิอัปอัปเดตหรือว่าอัดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ที่คุยกันไปเพิ่นเว้าแบบนี้เนาะ บ่แพนสนุกพี่น้อง แล้วก็อ้นสิมาตอบคำถามเรื่องอนามัยห้องเช่านี่แหละเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ ถามหลายว่าเป็นหยังสาวแปงคือบ่มาในนั้นในนี่คือเพิ่นสิมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อคือทำความสะอาดนี่อ้นก็ชวนนางน้อยมาทำความสะอาดนำให้ลูกสาวเจ้าของหอแหละพี่น้องมาเฮ็ดนำทำความสะอาดนำเสียหญ้านำเพราะว่าเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยคันเฮาเป็นผู้ใหญ่เฮาบ่พาเฮ็ดบ่สอนบ่บอกเขาสิบ่ฮู้จักก็สิบ่เป็นว่าซั่นซะ อ้นก็เลยอั่น เฮ็ดนำพาเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดพี่น้องก็ อนามัยไปก็ได้หลายเติบแล้วห้องห้องเช่านี่ก็เดี๋ยวอ้นก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่น อันสิมาเด้อเพิ่นเพิ่นตามเพิ่นเว้าเด้อพี่น้องเด้อที่คุยกับอันนางน้อยว่า สิมาในวันที่ยี่สิบสามนี้เพราะว่าเพิ่นล็อกดาวน์ทางบ้านเนาะเพิ่นบ่ให้รถออกรถเข้าว่าซั่นซะบ่ให้ไปบ่ให้มาอยู่ กับบ้านเพราะว่าช่วงนี้โค โควิดมันก็ระบาดว่าซั่นซะมันยังติดที่โควิดนั่นแหละว่าซั่นซะ เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็สิปรับปรุงเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ปรับปรุงใหม่เด้อพี่น้องเด้อเพราะดอกไผ่ห้องเบอร์สิบมันอยู่ในห้องน้ำน่ะขาดแล้วก็มันจะมีบ่อนอันทางด้านข้างมันจะมีแบบว่ามันมันโล่งมันบ่มีอันกั้นนะพี่น้องเวลามันมีคนปีนออกปีนเข้าได้ แล้วก็กับดอกไผ่ในห้องน้ำมาขาดอ้นก็เลยย้ายมาห้องเบอร์เก้าห้องเบอร์เก้านี่มันสิมีล็อกกลอนของมันมีห้องเก่าอ้นนี่เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยน ลูกกลอนมันสิใหญ่กว่าห้องเบอร์สิบพี่น้องแล้วอ้นก็เลยย้ายออกมาอยู่ห้องเบอร์เก้านี้เพราะว่า ไผ่ในห้องน้ำมันก็มีครบหมดบัดนี้ก็เลยย้ายมาแล้วก็กับอัน อ่า ที่ถามมันเนี่ยพ่อพี่น้อง อ่าหรือว่าอิหยังทางประเทศไทยเพิ่นสิเอิ้น อ่า หลวงพี่บ่หรือว่าหลวงตาบ่ ถามยาพ่อแล้วถามอาจารย์เพิ่นบอกให้อ้นน่ะย้ายมาอยู่ห้องเบอร์เก้ามันจึงสิดีว่าซั่นซะห้องเบอร์สิบอ่ะ บ่อยู่ก็ย่าเพิ่นบอกให้ย้ายอันนี้อ้นก็สิย้ายอ้นก็ย้ายมาอยู่ห้องเบอร์สิบ เรื่องที่ว่า ห้องแต่ละห้องแต่ละห้องนี่นางน้อยเพิ่นยังบ่ฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยังบ่ฮู้จักว่า สิเริ่มจากจุดใดเฮ็ดจุดใดมีแต่ว่าอันเพิ่นลมกับแม่เพิ่นแม่เพิ่นสิ มาพุ่นแหละแล้วดอกไผ่ขาดอยู่บนจุดใดจุดใดเพิ่นก็สิเปลี่ยนว่าซั่นซะปรับปรุงใหม่หมดแล้วก็กับเรื่อง ห้องเนาะอันทางเทิงมันบ่มีพัดลมเด้อพี่น้องเด้อคือห้องอ้นเสาอยู่สวรรค์มันจะมีพัดลมติดทางเทิงเพดานอันอยู่พี่มันบ่มีมีแต่พัดลมอันเพิ่นให้แล้วพี่น้องนี่พัดลมซาแปงเพิ่นให้พัด พัดลมแบบนี้ กับเรื่องอันสิเสียหญ้านี่ก็อ้นก็สิเสียอยู่เล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมานี่เพิ่นว่าเพิ่นได้ยินนางน้อยว่าอีแม่สิเท เทอัน สุดเลยสุดห้องเบอร์สิบเลยว่าซั่นซะ สแปงมากะแต่อ้นก็สิเสียทั้งหน้าห้องออกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ สิจูดโตเฮาอันเสียมาได้ สองสาม มื้อหั่นพี่น้อง เพราะว่ามันถึกแดดมันตากแดดแล้วมันก็ตายหญ้าแล้วอ้นก็สิมาเสียอีกเล็กๆน้อยๆแล้วอ้นก็สิ อัปเดตแล้วก็บางทีมื้ออื่นสิมีการปลูกเด้อพี่น้องเด้อสิปลูกหมักเพชรที่ตามอ้นคิด ผักนางตู้ สิปลูก ก็เบิ่งมื้ออื่นซะก่อนเพราะว่าอ้นอยากเสียหญ้าให้มันแล้วเคลียร์หมดแล้วก็จูดตัวหญ้าที่อ้นเสียไปมันตายมันน่ะจูดแล้วก็ จึงสิมาปลูกปะเนี่ยพี่น้องเอ้ยอ้นอยากให้มันแล้วไปเทื่อละอย่าง กับหนึ่งมาก็อยากไปอันอนามัยทางหลังเฮือนอ้นแน่ก็หญ้าหลายนะก็พี่น้องมันหก อยากให้มันแป้นไปแน่เพิ่นก็ยากท้องยากใส่เฮ็ดบ่ได้ว่าซั่นซะมีแต่สิเฮ็ดกับอัน นางน้อยหั้นแหละแล้วก็อายกาหน้าพี่น้อง เฮ็ดไปนำกันนี่แหละ อ้นก็สิมาตอบเม่น เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อสแปงก็ยังมาบ่ได้เพิ่นสิมา อนามัยอยู่สิมาซ่อมมาแปลงมาปรับปรุงอยู่ มันยังติดอยู่ที่โควิดยังมาบ่ได้พังเบิ่งวันที่ยี่สิบสามเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าวันที่ยี่สิบสามยังมีคนติดเชื้อเพิ่มวันนี้เพิ่นก็สิเยินไปอีกล็อกดาวน์ไปเติมอีกเยินไปอีกพี่น้องบางทีก็ยังบ่ได้เปิดก็ยังบ่ทันได้มาเด้อพี่น้องเด้อก็เรื่องบ่แพนสาวนุกที่บ่ลงคลิปที่อ้นโทรไปถามเพิ่นว่าบ่มีคนเบิ่งก็เลยอ่าบ่ได้เฮ็ดว่าซั่นซะแต่ก็สิเฮ็ดลงอยู่แต่ก็นานๆทีดนๆว่าซั่นซะสิเฮ็ดลงให้ เอฟ ซี เบิ่งให้พี่น้องได้เห็นก็ดนๆเพิ่นว่าก็คือกันกับพ่อกับแม่อ้นล่ะพี่น้องเพิ่นโทรมาโอ้ยบ่มีคนเบิ่งโทรมาแล้วบางทีก็เมื่อยเพิ่นเว้าค่ะอันบางทีก็บ่อยากเฮ็ดว่าซั่นเฮ็ดไปหั้นแหละอันพอได้ให้ เอฟ ซี เบิ่งเฮาให้ได้จ้ะเฮากระเทินเฮาอันมาเฮ็ดนำ YouTube แล้วก็เฮ็ดเลยซะมีคนเบิ่งบ่มีก็เฮ็ดซะเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดไปพี่น้องแต่บ่แพนสนุกนี่คือสิแบบว่าหมดมื้อสองร้อยพี่น้องคนเบิ่งร้อยปลายว่าซั่นซะแต่พ่อกับแม่อ้นนี่แม่อันพ่อแอกับแม่จีนี่เพิ่นสิมีคนเบิ่งหลายกว่าบ่แพนสนุกว่าซั่นซะคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้ออ้นก็สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี ที่ถามเรื่องบ่แพนสนุกแล้วก็เรื่องสแปงพี่น้องนี่แหละเพิ่นยังสิมาปรับปรุงอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยังสิมาเปลี่ยนมาแปลงใหม่เฮ็ดใหม่ว่าซั่นซะแต่อ้นก็สิอัปเดตที่หญ้าที่เสียผ่านมาวังสองสามมื้อมานี่เด้อพี่น้องเด้อว่าไปฮอดขั้นใดแล้วก็เบิ่งไปนำกันพี่น้องนี่ก็เป็นหญ้าที่อ้นเสียวางสองสามมื้อมาเด้อพี่น้องเด้อก็แปลนหลายเติบนี่ก็ยังวางนี้อ้นก็สิเสียออกอยู่พี่น้องเสียออกหน่อยนึงมาไปเฮ็ดนั้นเพราะว่าสแปงมาเพิ่นยังสิปรับปรุงอยู่หญ้าก็ตายแล้วเด้ออ้นสิจูดพี่น้องเพิ่นว่าได้ยินนางน้อยว่าอีแม่สิเทหมดว่าจะไปชุดว่าซั่นตามนางน้อยเว้าเด้อพี่น้องเด้ออ้นมาอัปเดตที่เสียออกวานนี้นี่ก็ต้นหมักยมหมักเพชรแล้วก็มะเขือเพชรอ้นใบลกออกพี่น้องปะไว้นี่เลยนี่ก็เป็นด้านข้างพี่น้องที่เห็นเนาะที่อ้นถ่ายพี่น้องเบิ่งมือแรกมือทำอิฐพี่น้องมันจะหกหญ้าลายเด้อพี่น้องเด้อนี่กอนี่กอหัวชิงไข่เด้อพี่น้องกอหัวชิงไข่สแปงเพิ่นปลูกปลาไว้ตั้งแต่เพิ่นมาอยู่พุ่นล่ะอ้นก็ว่าสิมื้ออื่นนี่สิปรับหน้าดินพี่น้องปรับแล้วก็สิขุดขุมปลูกผักนางตู่กับผักเพชรก่อนเด้อพี่น้องเด้อปลูกด้านข้างอันนี้มาทางด้านหน้าก็รอเบิ่งสแปงมาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าสแปงเพิ่นเทพื้นเทหยังออกมาอีกก็สิได้อันบ่ได้ปลูกมีแต่สิปลูกทางด้านข้างเอาผักหญ้าก็ไว้กินจะหลายเติบแล้ว ที่อ้นเสีย ก็สิไปจูดขี้เหงื่อเทียน มันตายแล้วก็สิมาเสียในจุ่มนี่ออก ไปก่อน ถ้าว่าสแปงกัน เพิ่นบ่ได้เทบ่ได้หยังเฮาก็สิเสียออกไปเลยพี่น้องคอยเสียไปแต่ละมื้อละมื้อละเล็กละน้อย แล้วเฮืออ้นทางผู้ เดี๋ยวอ้นกับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี มาจากคู่ทุกคน ที่เข้ามารับชมรับฟังและที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ ลาไปก่อนพี่น้อง